สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับผม เกษตร 107 รีวิวอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนที่เลี้ยงไว้นะครับ อายุของเขาอยู่ที่ 40 วันแล้วครับ ช่วงนี้ก็ลอกคราบเป็นชุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ออกปีก ไปแล้วประมาณ 80% นะครับลอกคราบชุดสุดท้ายเนี่ย แต่ว่าซุมน้อยๆออกบ่ทันหมู่ก็มีคือกันซุมหนึ่ง ซุมมันฟักรุ่นหมู่ตัวน้อยๆหนึ่ง หมู่เขาออกปีกเบิดแล้ว นี่แหละครับ ผลงานกินเก้งช่วงนี้ช่วงที่เขาออกปีกกินเก้งบิน เปิดกว้างก็บ่ได้นะครับนี่เขาบินเก้งเขาออกบินออกเลยลอดหัวลอดแขนจับแขนจับขาเขาดีดตัวออกนอก อันคอกเลี้ยงเลยนี่ครับ เร็วขนาดเขาบินเก่งแล้วช่วงนี้เขา มีปีกแล้วอันตรายช่วงนี้เขาต้องป้องกันอย่างดีเลยอย่าเปิดกว้างนะครับ ประตู เปิดกว้างให้อาหารเขาก็ต้องให้อย่างรวดเร็วครับ ฟ้าวออกให้ฟ้าวโหดซีบปิดประตูไว้เพราะว่าเขาบินเก่ง เผลอแป๊บเดียวออก ก็หลุดออกไปหลายตัวอยู่ครับช่วงนี้ เพราะว่าเขาบินเร็วละให้ ใบตองเขาก็กินมื้อละ30ก้านนะครับ โดยประมาณ30ก้าน ให้ เที่ยละ5ก้าน5ก้านหญ้าก็โป่งบ่ทันครับนี่หญ้าปลูกไว้ประมาณ เดือนครึ่งแล้วครับในเดือนครึ่งหญ้านี่ ความยาวตัดไปรอบนึงแล้วล่ะ หญ้าโป่งบ่ทันครับเอาใบกล้วยให้เขากิน ใบกล้วยก็กิน มื้อละ5เที่ยว5เที่ยว6เที่ยว มื้อละ5เที่ยว เที่ยวสุดท้ายนั่นคือเป็นหญ้าตบท้ายรอบแลง รอบเช้าก็เป็นใบกล้วย5ก้าน สายมาเนี่ยก็ อีก5ก้านมาเที่ยงอีก5ก้านช่วงบ่ายอีก ช่วงแลงอีกช่วงแลงนี่เป็นหญ้าครับเอาหญ้าซุมนี้ล่ะ ตัดไปเขา แล้วหอมโอ้กินเกลี้ยงครับ เฉลี่ยเรามื้อละ25-30ก้าน เป็นขั้นต่ำก้านกล้วยนี่หญ้าก็มื้อละหอบตอนแลง เสริมอาหารหญ้าหญ้าหวาน หญ้าหวานแล้วก็ยอดเหล้า หญ้าเหล้าก็มาปลูกไว้พร้อมหญ้าเหล้าหญ้าธรรมชาติบ้านเฮานี่ครับมาปลูกไว้นี่ เขาก็กินดีคือกัน หญ้าหวานอิสราเอลนะก็ งามอยู่ครับแต่ว่ากับ บ่ทันตั๊กแตน เพราะว่าปลูกไว้หน่อย ปลูกหลายก็บ่ได้พื้นที่มันก็ บ่หลายนะครับเทิงไก่ก็หลายเพราะว่าตาข่ายอ้อมเราก็บ่หลายพื้นที่ เทิงน้ำหดน้ำมันละหลายอย่างหลายแนว ช่วงนี้ก็หน้าแล้งเนาะฝนก็บ่ตกลำบากลำยาก มาเบิ่งคอกตั๊กแตนนี่คอกที่เฮ็ดไว้นะครับตาข่ายอันมุ้งเขาก็มัดขึงไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ตาข่ายมุ้งเฮ็ดไว้ขนาดความยาว1.50 เมตรความกว้าง1 เมตรแต่ว่าตาข่ายก็ได้แค่ความสูง90เซนความกว้าง90เซนนะครับเฮ็ดไว้เมตรหนึ่งก็เลยขาดไปข้างละ5เซนอยู่ เลยบ่เต็มคอกที่เฮ็ดออกแบบไว้นะครับ ก็พอดีแหละครับ ให้มันหลุดเข้ามาข้างในแน่หน่อยนึงเราดึงเชือกแล้วเราก็ตึง เชือกแล้วก็ยึดมุม แล้วก็ใส่ตัวกิ๊บล็อกล็อก ตัวกิ๊บล็อกนั้นเป็นตัวเขาเอื้อนว่า อิหยังเนาะเขาเอื้อน ที่เขาใส่ กับอันสแลมนะครับ เป็นม่านรูดสแลม เป็นกิ๊บล็อกเอามาล็อกใส่เอา กัน บ่ให้ตั๊กแตนออก ให้ด่างเขาตึงนะครับบ่ให้เขาเป็นหูถ้าเราเอาเชือกมามัดแล้วมันก็สิเป็นหู นี่ขาอันแค่เฮานี่ก็ต้องหาถ้วยกระเบื้องใส่น้ำนะครับกันมด อันนี้ก็เฮ็ดบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดอันนี้ใส่หัวแต่ดึงตะข่ายแล้วนะครับ อันนี้ก็สิแม่นถุง อันทรายผสมมันปุ๋ยบักพร้าวเตรียมไว้ถ้ารองไข่เขานะครับ นี่กิ๊บเขาจะเป็นนี่กิ๊บล็อกตัวนี้สำหรับใส่อันสแลมผมเอามาใส่ตะข่ายตัวนี้ เพื่อดึงใส่เชือกนะครับดึงใส่เชือกยึดให้เขาตึง สะดวกดีบ่ต้องไป เอาเชือกมัดห้อยเข็มยาก กึบกึบล็อกเลยเรียบร้อยมุงหลังคาเขาพร้อมเด้ หลายคนก็บอกว่า เขามักแสงแดดแต่ว่านี่มันเป็นรูจั่งซี้ถ้าเราเอาเชือกห้อย เวลาเอาตัวน้อยเขาสิออกนำรูน้อยๆจั่งซี้ผมต้องเอาสกอตเทปมาปิด รูไว้บ่ให้เขาออกอันนี้ก็คือบ่มีรูครับกิ๊บล็อกซุบเข้าไปแล้วล็อกกึ๊บมันสิปิดรูพร้อมเรียบร้อยเลย เอาเป็นเดือยล็อกของเขาอยู่ในหั้นล่ะเจาะรูจักหน่อยมันเป็นเดือยๆเป็นแหลมๆใช่เหรอซุบกึ๊บแล้วล็อกเลย นี่สิใส่เชือกตัวนี้แล้วดึงขึงให้มันตึงแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกล็อกเอาเลย บาดที่นี่นี่ครับช่วงแลง ช่วงแลงสิเปลี่ยนจากกัน ใบตองนะครับ เปลี่ยนจากใบตองมาเป็นหญ้าหวานนะครับ เพราะว่าช่วงแลงนี่เขาสิบ่มีแดด หญ้าหวานเขาสิบ่ได้เหี่ยวเอาให้ช่วงแลงให้เสริมอาหารให้เขา เป็นหญ้าหวานครับ ตอนกลางวันนี่เป็นใบตอง สี่คาบ คาบละห้าก้านเนาะ ห้าก้านหกก้านแล้วแต่เขากินเบิดเร็วก็คือให้เร็วนะครับ เพราะว่าบ่ให้ขาดแย่อยู่นี่บ่ให้ขาด เบิดลางมื้อก็เบิด30ก้านลางมื้อก็เบิด25 20ก้านแล้วแต่มื้อเขากินเก่งบ่เก่ง แล้วแต่ก้านใหญ่ก้านน้อย นี่ยามมื้อแลงสิเสริมหญ้าจั่งซี้ซุแลงครับนี่หญ้าหวานเขามักหญ้าหวานคือกันกิน ยามมื้อเช้ามานี่บ่เหลือฮอดก้านเลยครับนี่กินฮอดก้านเพราะว่าหญ้าหวานนี่เขามีแต่ก้านอ่อนๆผมเอามาก้านอ่อนๆเขากินเบิดฮอดก้านใบบ่เหลือก้านบ่เหลือครับนี่กินเบิด แปนไม่ลายเลยยามมื้อเช้าแต่ว่าขี้เต็ม ขี้ตั๊กแตนทำอาหารอัดเม็ดล่ะครับ หอมขี้ตั๊กแตนหอมปานซ่า